เรื่องความเท่ต้องให้ Yamaha สวัสดีครับผมโจ Superbike นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ Yamaha ภายในงาน Motor Expo 2024 นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับกับไฮไลท์จุดเด่นของบูธ Yamaha นะครับที่เปิดตัวโมเดลใหม่ 2 รุ่นนะครับพร้อมกับ concept bike สุดพิเศษ เดี๋ยวมาดูข้างหลังเลยครับว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างตามมาครับผม สำหรับสายรถครอบครัวนะครับต้องไม่พลาดครับกับ Yamaha Finn SP นะครับรุ่นนี้มาพร้อมรหัส SP นะก็ถือว่าเป็นตัวของโฉมตัวแต่งนะที่ใช้ชุดสีที่มีการขัดเงานะครับรวมถึงชุดสีม่วงนะพร้อมลวดลายความเป็นของ Modern City SP คันนี้นะแค่นั้นยังไม่พอนะครับตัวรถยังใช้ชิ้นส่วนตกแต่งนะครับในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเบาะนะในสไตล์ two-tone นะและที่สำคัญช่วงล่างนะใส่มาให้ใหม่กับโช้ค YS ซึ่งเป็นโช้คสปริงคู่นะของดีของเด็ดเมืองไทยนะครับกับ YS โช้ครุ่นนี้นะครับนอกจากนี้นะครับตัวของล้อเนี่ยยังมีการใช้ ในเบสสีทองนะมาพร้อมรหัส ลวดลายของ Finn SP รุ่นนี้นะครับถือว่าตัดกับม่วงทองได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับ Finn SP คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 49,900 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไม่แพงนะครับสำหรับเป็น สายแม่บ้านนะที่อยากจะได้นะครับ รถคันนี้นะสายครอบครัว แม่บ้านร่างทอง Finn SP คันนี้ตอบโจทย์นะเรามาดูคันต่อไปกันดีกว่าครับ คันนี้น่าจะเห็นคร่าวๆกันในโซเชียลแล้วกับ Grand Filano นะครับ Special Edition นะ ถือว่าเป็นแกนร่างทองอีกเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับจุดเด่นไฮไลท์สำคัญเลยก็คือตัวของโช้ค Öhlins Subtank อันนี้นะครับถือว่าเป็นโช้คสปริงเดี่ยวที่สามารถปรับ preload rebound และ compression ได้อย่างเต็มระบบสำหรับรถ Grand Filano รุ่นนี้นะครับถือว่าเพิ่มระดับความพรีเมียมนะความเป็นไฮเทคสกูตเตอร์ พิกัด 125 cc นะครับ โดยเปิดราคาอยู่ที่ 77,900 บาทนะครับ Limited Edition รุ่นนี้นะครับลองมาจับจองหรือลองมาชมกันภายในงานที่บูธ Yamaha นั่นเองนะครับปะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้นะครับที่อยากนำเสนอก็คือนี่เลยครับ นี่คือรถเอเลี่ยนนะครับ เราเล่นนะครับนี่คือโฉม concept bike จาก Yamaha นะครับที่ เปิดตัวกันเมื่อวานนะครับนำมาส่งโรงงานพร้อม unbox กันให้เห็นและนี่นะครับโชว์กันภายในงานเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับกับ Yamaha Y/AI Concept Bike อีก 100 ปีข้างหน้าจาก Yamaha ที่พัฒนาขึ้นนั่นเองนะครับโดยโฉมคอนเซปต์รุ่นนี้นะก็ถือว่าเป็นโมเดล ต้นแบบนะที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก รถโมเดลจากอนิเมะเรื่อง Tokyo Overline นะครับเป็นอนิเมะในซีรีส์ของ Netflix นั่นเองนะครับโดยตัวโมเดลเนี่ยก็ถือว่าเป็น concept bike ที่ยังไม่ได้มีการ ขับเคลื่อนอะไรที่ใช้พลังงานกลอะไรต่างๆนะครับ แต่ได้ยินข้อมูลคร่าวๆว่าตัวโมเดลเนี่ยจะผสมผสานกับเครื่องจักรกับ มนุษย์นะแล้วก็เครื่องของ AI ผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับคิดว่าโมเดลนี้น่าจะเป็นโมเดลของ อัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยสมองกลนั่นเองนะครับเราต้องมาดูกันภายภาคหน้าว่าจะพัฒนารุ่นอะไร มาเพิ่มเติมในรุ่นนี้ด้วยกันสำหรับ Yamaha Y/AI รุ่นนี้นะครับ Big Scooter ขวัญใจมหาชนอย่าง Yamaha X-Max 2024 นะที่ เปิดตัวมาเมื่อช่วงปีแล้วแหละนะแต่ก็ยังได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะครับมาพร้อมกับตัว part ที่เป็นของคาร์บอนไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นตัว part ด้านบนแล้วก็ตัวบังลมหน้าเนาะ นี่เป็นไง สวยๆเลยนะครับยังคงได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยในบ้านเมืองเรานะครับกับราคาที่ 191,100 บาท นะ ใครสนใจลองมานะครับจับจองกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับ สุดๆไปเลยนะครับสำหรับคันนี้มาครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อน ต่อจากพี่ X-Max มาแล้วเรามาดูรุ่นน้องอย่าง NMAX บ้างนะครับกับ NMAX ไม่ใช่เทอร์โบนะเป็น NMAX VVA 2024 นะที่มาพร้อมกับชุดสีนะชุดสีใหม่เลย NMAX คันนี้ก็ถือว่านิยมมากเช่นเดียวกันสำหรับสายสกูตเตอร์2ล้อในบ้านเรานะครับ กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 97,000 บาทเท่านั้นนะครับกับสกูตเตอร์ราคาไม่ถึงแสนในพิกัด 155 ซีซีพร้อมระบบ VVA มาให้เล่นนะครับบิดได้ทุกย่านเร้าใจแน่นอนนะครับผมรุ่นนี้ก็ถือว่า สวยนะก็ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของบูธ Yamaha กันภายในงานนี้อีกด้วยนะครับโดยของ Yamaha รุ่นนี้ก็ถือว่ามีการนะปรับชุดสีนะและลวดลายมาใหม่ให้ดูมีความสปอร์ตทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะสำหรับสายสปอร์ตพิกัดเริ่มต้นหรือมือใหม่นะที่อยากขับขี่ในสายสปอร์ตเนี่ยก็ถือว่าโมเดลรุ่นนี้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันเพราะว่า R15 เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวแข่งโฉมอย่าง YZR M1 นั่นเองนะครับถ่ายทอด DNA มาสู่รุ่นนี้สำหรับมือใหม่ที่ชื่นชอบนะครับสายสปอร์ตก็ลองพิจารณากันดูครับกับราคาที่ 118,000 บาทเท่านั้นนะครับมา เรามาต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ MT15 นะ นี่ที่มีการปรับไฟหน้าใหม่นะครับปรับมาแบบเดียวกับรุ่นพี่ของ MT09 เลยนะครับถือว่าเป็น Master of Torque ขนาดไซส์มินิ นะ กับราคาที่ 101,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสาย Naked Bike พิกัดเริ่มต้นที่สนใจอยากจะลองขับขี่หรือลองทดสอบ หรือ อยากจับจองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองมา ที่งานนี้กันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Aerox นะ อันนี้ก็จะเป็นของสกูตเตอร์พิกัด 155 cc มาพร้อมระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันนะครับที่สามารถ บิดทะยานเร่งได้ทุกย่านอย่างเร้าใจนะครับ ก็ถือว่ามีดีไซน์สวยงามนะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 83,900 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อด้วยในรุ่นของ Grand Filano เนาะ ขวัญใจรถสกูตเตอร์ใช้งานนะครับกับ 2 วาล์วเนาะในราคาที่ค่อนข้างจะจับต้องได้ง่ายเช่นเดียวกันนะอยู่ที่ 64,700 บาทนะสำหรับใครที่เป็นสาวก Grand Filano นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่บอกเลยว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของช่องเก็บของอะไรต่างๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์นะ ต่อมานะครับกับ Fazzio นะครับไวชิค ถูกใจไวฟ้าต้อง Fazzio รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับ สายพวก นักเรียนนะที่อยากขับขี่ไปมหาลัยรุ่นนี้นะครับ Fazzio นะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 53,800 บาทเท่านั้นสำหรับ Fazzio รุ่นนี้นะครับ โดยโมเดล Yamaha หลาย ๆ รุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะคบหาได้ง่ายนะสำหรับใครที่อยากจับจองก็ลองมาดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรือของ ซูเปอร์เจ็ตจากทาง Yamaha นะครับนี่ ใครไม่ชอบขี่รถขี่เรือได้ไหมครับ ขี่ได้ครับนี่ครับ อยากขี่รถ อยากขี่เรือ หรืออยากขี่เธอก็มาขี่ได้กันที่ Yamaha นะครับผมไป ต่อมาครับเป็นโมเดลของแอดมินเองนะครับที่ใช้งานในทุกๆวันกับ Yamaha XSR 155 นะครับ Sport Bike Retro คันนี้นะครับถือว่าเป็น Sport Heritage ที่ มีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของ ชุดสีนะแล้วก็ตัวเบาะที่ปรับมาใหม่นะก็ราคายังคงเร้าใจเหมือนเดิมนะครับที่ 96,600 บาทนะสำหรับสาวก XSR หรือสายหล่อนะต้องไม่พลาดนะไปเรามาชมกัน